สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามากลางวันดูท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่ที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีนะครับ โอ้ มีคนเขียนเลขไว้อย่างชัดเจน
ไม่รู้ใครเขียนพี่
ครับ
พี่เห็นเขาเขียนเรื่องที่นอนก่อนเนี่ย
แล้วเนี่ยมีคนเขียนไว้แล้วครับ
ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวพาดูเลย
แต่ไม่แน่นะไม่แน่นะไอ้
อ่า เนาะเลขแบบนี้แหละน่าจะมา นี่นี่นี่มีคนเขียนไว้แล้วทุกคน นะครับ ให้ดูก่อนเลยก่อนที่เราจะเป็นคนหาเอง เพราะหาเองก็ เมื่อก่อนไม่เข้านะเอ็ด
สวัสดีครับสวัสดีนะครับสายต้นใหม่กับคนสองเรื่องครับ
นะครับ
ไปเขียนไป
อ๋อ
เราเลยรู้จักมาเพื่อขอเข้ามา
โอ
นั่นคือสาเหตุที่เก้าคนนั้นกลับมาพร้อมกัน
้ เก้าคนเนาะ
โดยไม่ โดยไม่โดยไม่ได้นัดหมาย
ครับก็มาที่วัดนี้ไม่รู้จักวัดนี้ด้วย
อืม
แล้วไม่รู้ว่าวัดเทียนอยู่ตรงนี้ยังไงอะไรไม่รู้เลยมามาตามที่หมอบอก
อ๋อ ครับ ที่จุดตรงนี้เหรอ
หมอเป๊กน่าจะสีสีใช่ไหมครับหรือนั่น
เอ้าติดง่ายเนาะ
แต่เขาเคลือบน้ำยาอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันปกติจุดยากมากเลยนะ เออจุดง่ายอะติดเลยอะ
ไม่สวยเนาะ
มาพี่ทูบพี่ทูบผมคัดมาจากนู่นฝั่งนี้
อ๋อ
ให้มันติดง่าย
ใช่ใช่จุดง่ายมากเลยครับปกติยากมากเลยอะ
ได้เหรอเอายัง
เสียดายว่าพี่ขึ้นเรือนี้ไม่ได้นะเป็นพระ
เก้า เป็นกุฏิพระ
แต่ไม่มีพระอยู่แต่มีเสาตกมันเนี่ยมองเห็นเลย
ตรงนี้นะครับตรงนี้
นี่พี่มองหน้าต่างช่องนี้เห็นเสาต้นนั้นอยู่
ตรงกลางเลยครับ
เนี่ยมองทะลุเข้าไปช่องเปิดหน้าต่าง
อ๋อเนี่ยช่องช่องนั้นใช่ไหมเดี๋ยวนั้นใช่ไหม
เพราะเมื่อคืนนี้ตอนที่เราฉายหนังเนี่ยแล้วคนที่ฉายหนังเนี่ยผู้หญิงเขาหันไป
อ๋อ เขาเห็น
ใส่ชุดไทยยืนผมยาวอยู่นั่นเลยตรงหน้าต่าง
อ๋อ
หืม
เขาเขามาดูหนังด้วยแต่แม่เนี่ยเขาอยู่บนนั้น
โอ้
อืม
แต่ขึ้นไม่ได้นะพี่มันเป็นเขตมันมีเลี้ยงหมาอยู่ข้างล่าง
อยู่ โอ
เป็นห้มาพิการมีลุงแกดูอยู่ก็ข้างบนจะไม่มีพระอยู่เลย
อ๋อ
แล้วกุฏิหลังนู้นเรียกว่ากุฏิพุทราเ
อ่าฮะ
ครับ
พราะว่ามีต้นพุทราอยู่สองหลังนี้พระบวชใหม่มานอนไม่ได้เลย
นอนไม่ได้เลยเนาะ
อืมแต่เมื่อกี้มีเหมือนมีพระอยู่ตรงตรงมี
ตอนนี้พุทราเราโค่นไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยสองกุฏินี้เป็นกุฏิที่
เย็นมาก
แล้วโดยพระกุฏิหลังนี้หลวงพ่อบุญตาบุญจะผูกคอตาย
อืม
โอ้นี่เหรอครับ
ในกุฏิหลังกลางเนี่ย
อ๋อ
ก็เลยทำให้เป็นอะไรที่สองหลังนี้พระใหม่จะบวชนั่ง
อยู่ไม่ได้
แต่ผมมานอนหลังนู้นนะ
อืม
อ๋อ
หลังที่แหลมๆที่สุดนั่นนะ
ฝั่งนู้นนะครับ
อ่าหลังใหม่ที่เป็นปูน
อ๋อ
หลังใหม่นะโอ้
หลังที่เจริญนี่บอกว่าห้องนั้นมีวิญญาณ
อ๋อ
อ๋อ
แล้ว
แล้วตรงโออะที่เป็นหลังเก่าที่อยู่ด้านหน้าตรงเนี้ยเขารื้อไปเหรอครับมันจะมีหลังเก่าๆที่จะพังอยู่
นี่ นี่นี่นี่
อ๋อ
เดี๋ยวก็ดูพี่ไว้ก่อนเดี๋ยวผมให้ดู
ครับโอเค
เราต้องนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต แม่นางตะเคียนเจ้าเอ๋ย
นางตะเคียนทองเจ้าเอ๋ยอยู่หรือยัง
อยู่หรือยัง ขอลาภลูกบ้าง
ขอลาภลูกบ้าง
สังขาตั้งโลกังกับวิทู
สังขาตังโรกังกวิทูสาธุสาธุ
สาธุ
ขอโชคขอลาภเนาะวันนี้คนส่องเลขกับบ่าวเอ็กคนใหม่มาขอโชคขอลาภกับแม่นะหวังว่าจะให้โชคกับ เอฟ ซี ทางบ้านแม่เนาะสามตัวแล้วกันเด้อสาธุงวดนี้ปังๆสาธุสาธุเราดอกไม้ไหว้แล้ว
ข้างกลางเลยจ้ะ อันนี้เบญจมาศดอกใหญ่
หนึ่งร้อยสามเที่ยว
โอ้
เที่ยวละสองวัดละสองร้อยกว่า
อ๋อ
แต่ไม่ได้ไปแบบนี้ ที่นี่ไม่ได้มีแค่สิ่งที่เห็นนะพี่
ที่ติดกระทาง
เหรอครับ
เปลี่ยนชุดให้ใหม่
มีเป็นสิบ
เหรอ
เป็นหมู่บ้านเลย
อ๋อเหรอที่นี่นะครับ
อ่าพี่ต้นต้นยาวต้นยาวที่หลังหลังหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ที่ที่องค์ ครับ
ส่วนต้นที่พิงเสาอยู่ด้านในนั่นน่ะคือต้นที่อยู่ตรงกุฏิผมสองต้นปลายปลาย
อืม
อ๋อ
ต้นแฝดสองต้น
อ๋อ
แล้วก็ต้นที่อยู่ข้างนอกนู้นน่ะคือต้นที่อยู่ทางกองอเมริกัน
ครับ
อืม
อ๋อ
ผมเรียกแกแม่แม่สบายแดง
งวด งวดก่อนน่ะได้จากตรงต้นนู้นนะครับที่ผูกผ้าผูกไว้ครับ
ไม่ที่เอาผ้าที่ผมเอาผ้ามาผูกไว้ก็ได้เนี่ย
ต้นนั้นเราตัดไปสองเมตรกว่าแล้วไปสลักเป็นพระเปิดโลก
อ๋อ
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 อยู่ที่หอไตรปิฎก
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเราเข้าไม่ได้ครับล็อกอยู่
อ๋อ อ๋อ
ก็แม่เขาได้บุญเยอะเพราะว่าเป็นพระไปแล้ว
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูท่านผู้ชมต้นนี้นะที่เรามาขอโชคกัน
อ๋อพี่ขอไปแล้วได้
เนี่ยนะผมเอาอันนี้มามัดไว้
เอาผ้าแพรมาผูกไว้
เดี๋ยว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  ต้นไหนนะ
เนี่ยครับต้นนี้
ต้นนี้ไงครับเนี่ย
เนี่ยที่ผ้าผูกเนี่ยครับ
เนี่ยต้นนี้แหละครับเลยเอาผ้าเลยเอาผ้าแดงมาผูกให้แก
พี่เห็นตอป่ะ พี่เห็นตออย่างนั้น
อ่า
อ่าฮะ
เคยเห็นตอ
อันนี้อยู่ที่ไหนครับ
ไม่ตอที่เป็นปีเตอร์ดิน
ยังครับ
อย่าง
เดี๋ยวพาไปดู
อ๋อ
ถ้าพี่ไปดูนะ
ไป
ต้นนั้นคือต้นตอแต่ว่าเนี่ยคือต้นที่ตัดนั้นเนี่ย
ไป ครับ
อ๋อ
แต่ตรงตัดนานแล้วแต่อยู่หลังวัดแล้วเขาจะเอาไม้ไปใช้
อ๋อ อ๋อ
พอดีช่างอ่ะเขาไปเห็นบอกเป็นไม้ตะเคียนไม่กล้าใช้
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยเชิญจากตรงนั้นมาอยู่ที่นี่
อ๋อเนี่ยขอดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
วันนี้ได้ได้เลยหนึ่งเก้า
สี่เออ
ใช่ไหม
อะไรวะงวดนั้นมันออกอะไรวะ
หนึ่งเก้า
พี่ได้ยังไง
นั่นแหละที่มันมันเป็นร่องไม้ครับตรงนี้ครับตรงที่พี่จับนี่แหละ
อันนี้อายุนานมากนะครับนาน
อืม
อ๋อ
ผมว่าจะนานกว่านู้นด้วย
อืม
แต่ว่าต้นนี้เอาไปทำพระครับ
อ๋อ
ตัวนี้ไปทำผ้าอุ้ย มีเลขขึ้นตรงหัวนะ
นั่นนั่นก็ผูกแล้วเหมือนกันครับตกลงตรงนี้แม่ให้หมดเลยได้หมดเลย
ใช่ใช่ครับ
แต่ผมเรียกองค์นี้ว่าสบายแดง
อ๋อ
อ๋อแม่สบายแดง
ผมเรียกเอง
อ้าว
ครับ
เพราะผมไม่รู้จะเรียกว่าไง
มีชื่อแล้ว
อ่ามีชื่อแล้วเพราะผมผมมาผมก็ไม่เรียกเรียกไม่
มีชื่อแล้ว
คือคือเวลาผมไปแล้วผมยืนนิ่งๆผมบอกแม่แม่สบายสีอะไร
ถูกเหมือนกัน อ๋อ
สีแดง
อ๋อ
คือในหัวเราอะสีแดงผมนะงั้นผมเรียกแม่สบายแดง
ครับ อ่ะไปเดี๋ยว
แล้ว แล้วผมวางลูกแก้วไว้ลูกหนึ่ง
เดี๋ยวพี่พี่ไปดูพี่ ครับ
ชื่อแล้ว
ไว้ที่โคนต้นเนี่ย
ไปดูไหมไปดูเดี๋ยวพี่เขาพาไปดู
เดี๋ยวก็ดูได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราดูเราส่องไว้ตรงนี้ก่อน
อ่ะสองเลขก่อนเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปดูต้นตอของแม่สบายแดงกันที่ให้หวยเราเนาะ
เออเนี่ยนะเดี๋ยวเราวันหลังเพื่อเราไปดู
เดี๋ยวไม่รู้ตอดูแต่พี่ไม่รู้ตออยู่ไหนใช่ปะล่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ครับ
ใช่ครับไม่รู้ อันนี้ก็คือต้นที่เรา
ได้เลขได้โชค
เฮ้ยงวดงวดนั้นก่อนที่เราจะไม่มาตรงปลายเนี่ยผมผมได้เลขห้าเจ็ดอยู่ตรงปลาย แต่ว่าก็ก็เลยไม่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 ได้มาอีกใช่ไหมตอนก่อนตอนได้ตรงนี้นะครับแล้วงวดต่อมาได้ฝั่งนู้น
ที่พี่เขาได้แล้วก็ฝากเรามาปลูกอ่า
ใช่ที่ เอฟ ซี ฝากมาเราไหว้ของตอนนั้น แต่เมื่อกี้นี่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 ต้นนี้ต้นนี้มีเลขนี่นี่แม่นี้มีเลขโอ้โห ออกซะแล้ว นี่ถ้ามานี่เข้าเลยเนี่ยพี่เห็นไหม นี่ เก้าแปด เก้ากับแปด เนี่ยเนี่ย ชัดเลยนี่เก้ากับแปด เนี่ยครับแต่ว่าก็ออกไปแล้วเนาะแต่เห็นนะนี่เห็นไหมเก้าแปดเลยชัดเก้าแปดทุกคน ชัดเลย เห็นไหมพี่เอ็ด อ๋อถ้ามางวดที่แล้วนะจะได้ถูกยกช่องอยู่ทุกคนเห็นตัวเดียวเลยเนี่ย อืมหืม มานี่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  นี่นี่นี่
เนี่ยที่บอกมีคนมาเขียนไว้เนี่ยนะ
เออ นี่ทุกคนนี่ ขอนนี้แม่เรียกอ่าพี่พี่เขาเรียกว่าแม่สบายแดง
ใบแดง โอ้ยใช่สาม
เนื่อนเลขขึ้นเต็มเลย
สามอะไรวะ
สามสองสาม
สอง อืม
สามสองสาม เห็นไหมทุกคนแต่กล้องผมมืดมากเลย
มันอยู่กลางแดด
เออนี่นะ แต่ก่อนนั่นนะนานมันจะมีเลขหกเอ้ยหายไปเลย เออนี่ไงนี่ แต่ตรงนั้นเห็นเลขสามสองสามเลยนะขึ้นตรงนั้น เฮ้ยเอ๊ะตอนเจ็ดสามป่ะ
เจ็ดห้า
นั่นเจ็ดสามป่ะ อ๋อสามห้าสามป่ะ หรือไง
เอาที่เด่นๆเนี่ย สามสองสามเนี่ย
เนี่ยทุกคนตรงเนี้ยสามสองสามหรือสามห้าสามอะตรงนั้นอะ อืม ต้องบอกให้ทุกคนลองสังเกตดูนะเพราะว่าเราก็
เราจะไม่เห็นเลยเพราะมันอยู่กลางแดด
เพราะตอนเนี้ยในกล้องอะผมมองไม่เห็นแต่ชี้ได้อยู่อยู่อย่างนี้ชี้ชี้ให้ดูกันดูมุมนี้นี่
อยู่สามสองสาม
สามสองสามสามห้าสามนี่แหละอยู่ประมาณเนี้ย ชัดอยู่แล้วนะ เฮ้ยเมื่อกี้ที่หันมาก็เห็นเลยนะทุกคน และอย่าลืมนะสองงวดที่ผ่านมาคือเข้าขอนนี้นะแม่แม่สบายแดง พี่พี่เขาบอกว่าชื่อแม่สบายแดงนะ ก็คือในในในความคิดของเขาเขาเขาอยากรู้ชื่อไหมเขาก็เลยนึกขึ้นมา ก็ว่าเป็นสบายแดงนี่แหละเอาก็เป็นเลขนี้ ไม่แน่นะทุกคนนะครับตรงนี้ เออให้ทุกคนได้ดูกัน
ที่เรา
ใช่ ไม่งั้นเราไม่ได้จะไม่รู้ชื่อแม่เลย
เราก็มาปลูกผ้าแพ้เข้าไปเฉยๆเราก็ไม่รู้ชื่อแล้วนะ
ใช่แล้วก็แค่พูดว่าแม่ตะเคียนตรงนี้เท่านั้นเองนะครับก็ไม่รู้ชื่อแม่นะ อืม
แม่สบายแดงได้โชคแน่ได้ซื้อชุดสบายสีแดงมาให้แม่
รอบหน้าอย่าลืมใครได้โชค เป็น สามสองสามหรือสามห้าสาม ตรงนั้นนะทุกคน ไปไป ไปดูเดินดูก่อนนะทุกคนนะ ตรงนี้ก็มีคนเขียนไว้อีกอ่ะ เนี่ย
อ๋อพี่รู้กันนะ
ครับ
เคยเรียกต้นว่าอะไร
ต้นนี้เหรอ
ตอนที่เขาอยู่สองต้นแล้วผมนอนกุฏินั้นแล้วเวลาอาบน้ำต้องเดินผ่านแม่เขาตลอดเวลา
ครับ
เรียกเขาว่าแม่สบายทิพย์สบายทอง
อ๋อแม่สบายทิพย์สบายทองอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ยาวนู่นเลยพี่ยาว
อ๋อ
สองต้นครับ
โอ้
ครับ
อยู่ตรงหน้าตรงนี้ป่ะครับห้องน้ำ
หน้าโรงเรียนอ่ะ
โอ้
คือผมต้องอาบน้ำตรงนั้นไง
ครับ
ต้องเดินผ่านแม่ตลอด
ตอนบวชเหรอครับ
ไม่ไม่ผมไม่ได้บวชเป็นจิตอาสาอยู่
อ๋อ
อ๋อจิตอาสา
ใช่อยู่นี่สองปี
โอ้
ก็เลขเดิมอีกอ่ะตอนมาเขียน พยายาม
หกสี่หนึ่ง
รู้รู้รู้หกหนึ่งพยายามให้เออ
เออว่ะ เฮ้ยใช่นะทุกคนนี่หกสี่หนึ่งเอาเมื่อกี้ผมมองผมคิดว่าเขาเขียนเป็นเลขหกกับเลขกอไก่แล้วก็เลขหนึ่งอ๋อหกสี่หนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่ก็สี่หนึ่ง
จุดเดียวกับอ่าสองจุด เฮ้ย
เหมือนก็
นี่
เหมือนเขาเห็นหรือเปล่าเขาเลยเขียนอันนี้สี่หกหนึ่ง
เอ้ย แต่มีคนเขียนอยู่เรื่อยๆนะ
เออ
อันนี้ก็เป็น
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่งหรือว่าเก้าหกหนึ่ง ไม่ไม่แน่ใจ ต้องถามพี่
ที่เขาก็ไม่รู้ไง
เหรอ อืมอันนี้พี่พี่พี่ว่ามีมีใครมาเขียนนะพี่หรือว่าเห็นเห็นเฉยๆอ๋อแค่เห็นใช่ไหมครับ
ผมไม่รู้เลย แต่ว่าจุดที่ให้โชคครั้งแรกเลยที่ขนเข้ามาแล้วผ้าแดงปัดเลยนานแล้วคือจุดนี้
อืม ครับตรงนี้ใช่ไหม
เพราะว่านั่นคือแขนขาแม่เขาใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้เป็นหัวใจครับ
อ๋อ
ตรงนี้เป็นเท้าแม่เขา ก็เป็นร่าง
ครับ
เขาจะมาตรงนี้มาคุยตรงหัวใจเนี่ย
อ๋อตรงนี้ช่วงนี้ตรงกลางนี้
ใช่ แล้วเนี่ยคือคนได้โชคใหญ่ไปเอาผ้าแดงมาปิดไว้นาน
อ๋อผ้าผืนนี้
แต่ว่าที่แตกนี่ปีห้าสี่น้ำท่วม พอน้ำท่วมปั๊บพี่ก็รู้ว่าปลวกมาพร้อมน้ำเลย
ใช่ใช่
แล้วก็กินเนี่ยหมดทั้งต้นเละเลย
อืมตอนนั้นผมว่าตอนตอนแรกที่ผมมาขอนเขายังดูสมบูรณ์อยู่
แต่ไม่เป็นไร
มาข้าวหลังมาเอ๊ะทำไมแตกหมดเลย
เพราะว่าแม่เขาอยู่ตรงนี้เยอะ
อืมหลายองค์เนาะ
ตกลงผมนึกออกจริงๆพอพี่มาก็เลยเรียกว่าเออเคยเรียกว่าสบายทิพย์สบายทอง
แม่สบายทิพย์ก็แม่สบายทอง
อันนู้นสบายแดงผมเรียกเอง
อ๋อนี่แม่สบายแดง แต่ชื่อเพราะอยู่เอาชื่อนั้นแหละสบายแดงแม่สบายแดง
เนี่ยน่าใช่นะพี่
อืมขนลุกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ขนลุกเลยนะ
ดูฝั่งนู้นไปดูตรงหัวใจแม่กันไป
ไป ท่านผู้ชมสามจุดนะที่เห็นตอนนี้นะก็คือหกสี่หนึ่ง หกสี่หนึ่งนะทุกคน หกสี่หนึ่งเก้า เก้าหกเก้าหกหนึ่งได้เนาะทุกคนดูดูแล้วกันว่าจะเข้าไหมนะครับเพราะว่ามันมีสามจุดเนาะที่มีคนเขียนไว้นะทุกคนมีสิทธิ์นะเอาจริงเนาะ รอบต่อไปนะครับลองดู เดี๋ยวผมเดินไปดูฝั่งนู้นที่พี่เขาบอกว่าที่คนหลายๆคนมาแล้วก็ต้องมาขอตรงจุดกลางนี้ก็คือตรงผ้าแดงนะทุกคนใครมาตรงผ้าแดงนะมาตรงนี้นะแล้วก็มาขอฝั่งฝั่งตรงข้ามนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้ก็คือเป็นหัวใจ แม่ตะเคียนนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวดูฝั่งนู้นครับ ใช่ไหม เนี่ยผมเห็นเลขอยู่ตรงต้นนี้ไง เนี่ย
ครั้งนี้ผมยังไม่เคยเจอว่ามีเทวดาอยู่
อ๋อ
ยังไม่เคยรู้สึกแต่ว่าอันเนี้ยของต้นแรกมีแน่นอน
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยบุบๆเนี่ยครับเลขมันเข้าอยู่นะ
ใช่ฮะ
มองมองวันนั้นมองเห็นเป็นเลข
ที่นี่ที่นี่มันหาได้ได้เยอะพี่จากต้นไม้จากเสาจากหมดเลยได้หมดเลย
ใช่ อืม
ครับ
จากองค์แม่ก็ได้เนาะ
ได้ได้หมดเลย
มีเลขหมดเลยนะครับ ใครศรัทธาอยากจะมาไหว้
แล้วแต่ว่าใคร
ใช่บุญสัมพันธ์เนาะ ใครมีบุญสัมพันธ์อยากมาขอโชคขอลาภกับแม่
สัมผัส
อืม
ที่จะสื่อสารกับแม่ขอแม่นะ ขอนะขอเถอะ
ช่วงนี้เหรอ
เนี่ยหัวใจแม่เปิดให้แล้วเปิดพระแดงให้แล้ว ดูตรงบริเวณหัวใจแม่นะว่าจะเห็นเลขอะไรกัน
เขาบอกอยู่บริเวณนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่ปิดผ้าอยู่ก็เลยเปิดผ้า เราเปิดอีกหน่อยก็ได้เดี๋ยวค่อยเอาแล้วค่อยปิดกลับเข้าไป
อ๋อ
อืม เก้าเปิดปุ๊บจะเห็น
ไหนพี่เห็นยังไง
เก้าเลยเปิดปุ๊บเมื่อกี้พี่เปิดแล้วเจอเก้าเลย
ไหน
นี่ไงเก้า
ไม่เห็นเหมือนเลขนี้เลย
นี่นี่นี่ปุ๊บเป็นเก้าลงมา มองมุมผมเนี่ย
ไม่เห็นตรงนี้
สองเหรอ
สองเจ็ดหรือเปล่า สองเจ็ดด้วยนี่สองเจ็ดหรือสองหนึ่ง เอ้ยเหมือนสองเจ็ดสองหนึ่งอ่ะ ไม่สองเจ็ดก็สองหนึ่งอ่ะนี่ดินี่ คู่กัน
โอ้พี่มงพี่มงเปิดปุ๊บเป็นเลขเลยวะ
ตรงไหนนู่นเหรอ
โอ้
เห็นเป็นเลขอะไร
นี่ ในกล้องอ่ะเป็นหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่ง เจ็ดแล้วก็เก้า เห็นไหมสามตัวเลย
เห็นเจ็ดเก้า
เออ
นี่ปะ
นั่นแหละหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วเก้า
นี่เจ็ดเหรอ
เจ็ดเออเก้า
เก้าหนึ่งเจ็ดเก้า
ใช่
เฮ้ยทำไมพี่เอเห็นเป็นหนึ่งเจ็ดเก้าทุกคน
ใช่ใช่เนี่ยพอเมื่อกี้พี่มงปิดใช่ไหม
นี่นะ หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเก้าเออแล้ว
เก้าหนึ่งเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดมีขีดตรงกลางแล้วเก้าเออดูดิ
เออ
พอพี่มงเปิดแล้วเห็นเลยนี่นะครับที่เมื่อกี้ปิดก่อนใช่ไหมก็เปิดก็เป็นนี่อันนี้หนึ่ง อันนี้เป็นเจ็ดนี่อันนี้ก็นี่ก็เป็นเก้า
อืม
อืมนี่ถ้ามาดูมุมผมเนี่ยเนี่ย
อันนี้เห็นอยู่เห็นอันนี้ก็มองเห็นอันนี้ทุกคนจะพี่จะเห็นหนึ่งเจ็ดเก้านะทุกคน
เออ ไม่แต่เมื่อกี้พี่บอกบอกให้ว่าพี่เปิดพอเปิดปุ๊บมันก็เห็นตรงนี้ออกมา
อืมไม่แน่นะเพราะว่าพี่ก็เดี๋ยวนี้ก็เห็นเลขดีเหมือนกันนะทุกคน เลขเข้าบ่อยเหมือนกันนะพี่เห็นนะ
แม่ไม่ให้แล้วนะ
หนึ่งเจ็ดเก้านะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไป ดูลำนะรากของแม่
ใช่
สบายแดง
แม่สบายแดง
สบายแดง
ก็เมื่อกี้ที่ที่ผมเห็นผมเห็นตรงนี้นะทุกคน
ไปเรียกอะไรอื่น
เนี่ยสองหนึ่งหรือสองเจ็ด
ใช่เดี๋ยวเป็นสอง
สองหนึ่งหรือสองเจ็ดเนาะ อาจจะเป็นสองเจ็ดหนึ่งก็ได้นะนี่คู่กันมานี่ สามตัวเหมือนกัน พยายามมีแล้วพยายามหาสามตัวแล้ว
แล้ว
โอเคไหม
ปิดอ่ะปิดปิดให้เขาด้วยอ่าเปิดใครนะจะปิดแล้วนะครับ
อ่ะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปเดินดู
รากแม่
เขาเรียกต้นตอ
ต่อของแม่สบายแดง
ตอ โคนโคนต้นของแม่สบายแดง
สบายแดงที่ให้โชคเรามาถึง
ที่ให้โชคเราเดี๋ยวถ้า
สามครั้ง
รอบหน้าเราอาจจะไปขอที่ต้นที่โคนเลยก็ได้
ถ้าได้ถ้าได้ถ้าได้โชครอบนี้อาจจะซื้ออาจจะซื้อชุดสบายแดงไปให้แม่
ใช่ ไปถวายใช่เพราะว่า
ซื้อเป็นสบายแดงมาถวายแม่
เมื่อกี้ตอนที่ผมเดินมาตอนที่พี่เขาไปบอกใช่ไหมผมเห็นเลขตัวน่ะสาม สามสองสามหรือสามห้าสามอืม เพราะว่าตรงนั้นนะแม่แม่ให้เลขอยู่ประจำนะสองรอบแล้วนะที่เราได้เลขได้เลขตรงตรงแม่เนาะ
มีพี่ที่เขาฝากเรามา
ใช่ใช่ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราผมพาไปดูนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนกันไป เดี๋ยววันหลังเราจะได้พากันไปนะ
ลาเราลาเราลาได้ตรงนี้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวค่อยมาลาได้ไหมไปนู่นก่อนไป
เดี๋ยวจะมีหลังที่พี่ถามถึงหลังนี้หลังนี้หลังนี้
อันอันองค์องค์หลังนี้ อ๋อนี่ที่เนี่ยใช่ใช่ใช่
หลังนี้หลังนี้ นี่คือสภาพที่พังแล้วเราซ่อมใหม่
อืม
ผมไปอยู่ในสองปีมาซ่อมเนี่ย
องค์นี้ อืม
เนี่ยหลังที่พี่ถามถึง
อันยังอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่แล้วดึงล้มไปแล้ว
อ๋อล้มไปแล้ว อ๋อโอเค
เอ่อดึงล้มไปแล้วก็จริงแต่ที่พี่ถามถึงเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูเสาต้นหนึ่ง
ครับ
ซึ่งตอนรื้อแล้วเราเคลียร์ไม้หมดแล้วเนี่ยแต่มีเสาต้นหนึ่ง
ครับ
สื่อผ่านเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปบอกพวกเราว่าแม่เขาอยากกลับไปอยู่ที่กุศล
อืม
ให้พาเขากลับมาหน่อยคืนนั้นสองทุ่มครึ่งเราก็เลยต้องแบกเสาต้นนี้กลับที่เดิม ไม่ที่เดิมกลับไปอยู่ตรงกุศลเพื่อแกจะได้สวดมนต์กับเรา
อยู่ในกุฏินี้ อ๋อ
แต่มาจากหลังที่พี่ถามถึง
ครับ
ที่หลังที่พังนั่นแหละ เดี๋ยวเราเดินเฉียดไปดูนิดนึงเราก็เดินอ้อมไปทางนี้กันนะ
อ่ะไปดูไปดูกันทุกคน
ยินดีครับ